เขาเข้ามาไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจเท่าไหร่นะคะ มันเป็น Hunger เห็นไหมเป็น Wolf Moon เนี่ยคือหมาป่า ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนก็ได้นะ ถ้าตีในแบบ soft ๆนะคะ energy เบาๆ แต่ถ้า energy แรง คนคนนี้น่ากลัวมากนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาจริงจังอะไรกับคุณเท่าไหร่ มันเป็นพลังงานของ karmic relationship ก็ได้นะคะ หรือ toxic relationship ก็ได้ เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นพวกแบบ playboy อะ playboy Casanova อะไรพวกนี้ให้คุณระวังนะ ระวังให้ดี ขออภัยค่ะ ก็ โอ้แต่ละถึงไหนแล้ว เปิด Oracle ให้ 4 ใบเนี่ย ก็คือ Assessing นะคะ คุณได้ Pishu แต่ว่า Pishu มันกลับหัวนะคะ แล้วก็ได้ Hunger นะคะ Hunger ก็น่ากลัวนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าไว้ใจอยู่ในช่วงนี้คุณกำลังเฝ้ามองสถานการณ์ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่ไกลๆก็ได้นะคะ ตอนนี้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณน่าไว้ใจไหม คุณไว้ใจได้หรือเปล่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณหรือเปล่า เรื่องราวสลับกันได้ หรือเขาอาจจะมองเห็นว่าคุณมีคนเข้าหาเยอะ หรือคุณอาจจะเห็นเขาอยู่ไกลๆ หรือไปตามสืบตามส่องเขาก็ได้ว่าเขามีคนเข้าหาเยอะนะคะ เรื่องราวสลับกันได้นะ vice versa นะคะ ก็ลองดูเนาะ ประมาณนี้นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขาก็มองว่าเออคุณทะเลาะกับเขาไป แล้วก็คุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือก เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ชอบเดินทาง แล้วก็มีความฝันอะไรมากมายเต็มหัวโปรเจกต์ที่อยากทำแล้วคุณก็เป็นคนที่กำลังไปลุ่มหลงไปศึกษาดูกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรไปลุ่มหลงในงานที่คุณแบบไปสนใจให้ความสนใจนะ ก็คือมีDevil ขึ้นมานะ เนี่ย Devil นะ แล้วก็มี Hierophant เห็นไหมคือไปลุ่มหลงอะกำลังไปลุ่มหลงโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่ตอนนี้กำลังไปติดงานไปติดโปรเจกต์ตัวใหม่ แล้วกำลังแบบโอ้โหลุ่มหลงมากก็เป็นไปได้ แต่จริงๆแล้วเรามาส่องความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ก็นี่ก็คือสิ่งที่เขามองว่าคุณอะกลัวว่าคุณอะจะเอาเขาเป็นทางเลือกตัวเลือก แล้วก็มองว่าคุณอะอาจจะมี choice มากในชีวิต แล้วก็ตอนนี้คุณก็แบบหันไปโฟกัสที่เรื่อง จะทำความฝันแล้วก็เดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือสิ่งที่เขามองนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ถามว่า ไว้ใจได้ไหม ตอนนี้มันอาจจะไม่ชัดเจนก็คือเป็น Hunger อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ มันก็ยังไม่ทำให้คุณมีความสุขได้เท่าที่ควรพิชูมันกลับหัวนะคะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ trust นะคะ อนาคตมันอาจจะเชื่อใจและไว้ใจกันได้ คุณอาจจะอยากบอกเขาว่าคุณไว้ใจได้ แต่ตัวเขาไว้ใจได้หรือเปล่า assessing ก็คือการเฝ้ามองนะคะสถานการณ์นี้หรือคนคนนี้นะเขาอาจจะตามสืบตามส่องชีวิตคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ โอเคปะเราไปต่อกันที่กองที่ 2นะคะ นะต้องเอาหมอนมาปิดนะคะ เพราะว่า เสื้อไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ เสื้อหมอนไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะกองที่สองเจ็บคอเลย อัด3คลิปวันนี้เจ็บคอเลยค่ะ กองที่สองค่ำคืนนี้ ใครคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ยถามถึงเนี่ยเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขามองว่าคุณเป็นยังไงตอนนี้ Eight of Swords เขามองว่าคุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ The Tower เขามองว่าคุณน่ะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง หรือจบเรื่องราวอะไรก็ช่างอย่างกระทันหันนะคะ ความรักก็ได้นะ เพราะเราถามความรักเนาะ เพิ่งจะจบความรักกันมาหรือเปล่า แล้วก็มีการเริ่มต้นหรือเนี่ยนะคะ มีการง้องอนกัน อาจจะมีคนเก่า อาจจะมีคนที่คุณจะจบความสัมพันธ์ด้วยแบบมาตามง้อ